ตอนที่ 1908 เมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้ส่องประกายแสงออกมา พร้อมกับคลื่นพลังป้องกันที่แข็งแกร่ง ก่อนจะเข้าปกคลุมพวกหลินเทียนเอาไว้ หลังจากที่ถูกคลื่นแสงดังกล่าวห่อหุ้มเอาไว้ มันก็ทำให้คลื่นพลังมิติที่กำลังกดทับเข้ามา พลันสลายหายไปราวกับพวกมันไม่เคยมีอยู่ นี่คือความสามารถของเมล็ดพันธุ์แห่งโลกอย่างนั้นหรือ แม้แต่พลังมิติระดับนี้ยังสามารถต่อต้านได้ ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ พอเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ พอพวกเราเองก็เคยตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่คล้ายกันนี้ ในตอนที่อยู่ในดินแดนแห่งความโกลาหล แต่มันกลับไม่ยอมปลดปล่อยประกายแสงนี้ออกมา เพื่อปกป้องพวกเรา การที่มันจะปลดปล่อยความสามารถนี้ออกมา น่าจะเกิดขึ้นจากการที่ข้าตกอยู่ในสถานการณ์ความเป็นตายบางอย่าง ส่วนความจริงที่ว่าก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงไม่ช่วยพวกเรานั้น อาจจะเป็นเพราะว่าศพของจักรพรรดิเทพที่พวกเราใช้ก่อนหน้านี้ น่าจะมีพลังมากพอที่จะช่วยเหลือพวกเราได้ นั่นจึงทำให้มันไม่แสดงความสามารถออกมาเหมือนกับอย่างในตอนนี้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุก็ได้ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง จนเหมือนจะสามารถเข้าใจได้ถึงคำอธิบายนี้ ในขณะที่คลื่นพลังทำลายล้างของห้วงมิติซึ่งอยู่ด้านนอก มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก แต่ร่างกายของหลินเทียนในตอนนี้กลับถูกห่อหุ้มด้วยประกายแสงจางๆ จากเมล็ดพันธุ์แห่งโลก ซึ่งมันสามารถปิดกั้นพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ในช่วงเวลาสั้นๆ ประกายแสงที่ปลดปล่อยออกมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลก มันจะไม่หายไป ซึ่งมันก็เพียงพอที่จะสามารถรับประกันความปลอดภัยของพวกเราได้ งั้นพวกเราก็รีบฟื้นฟูร่างกายกันเถอะ หลินเทียนได้กล่าวกับจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซู ซึ่งในตอนนั้นอุโมงค์มิติได้พังทลาย ซึ่งทำให้พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวกดทับเข้ามา และทำให้พวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บ นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซูได้แต่พยักหน้ารับ ในขณะที่พวกเขาทั้งสามได้แต่หมุนวนเคล็ดวิชาของพวกตนอย่างรวดเร็ว เมล็ดพันธุ์แห่งโลกยังคงเปล่งประกายแสงออกมาจากในร่างกายของหลินเทียน และยังคงห่อหุ้มพวกเขาเอาไว้ รวมไปถึงเจดีย์ราชันอมตะ ในขณะที่มันพาพวกเขาล่องลอยอยู่ในห้วงมิติ หลังจากที่อุโมงค์มิติพังทลายลง ตัดฉากในโลกที่ไม่รู้จัก แต่มันกลับเต็มไปด้วยความสง่างาม ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขานิรันดร์มากมาย พร้อมกับกลิ่นอายพลังฉีอันบริสุทธิ์ ซึ่งน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก ที่นี่คือดินแดนสวรรค์แห่งความว่างเปล่า ในวันนี้ในโลกที่น่าอัศจรรย์และกว้างใหญ่ใบนี้ พลันมีประกายแสงจิตวิญญาณได้พุ่งเข้าหาวิหารโบราณแห่งหนึ่ง ก่อนจะมีจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว ถูกปลดปล่อยออกมาจากในวิหารแห่งนั้น ก่อนที่ท้องฟ้าเหนือที่ตั้งของวิหารนั้น จะกลายเป็นสีดำสนิท พร้อมกับคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกปลดปล่อยออกมา ท่านปรมาจารย์สูงสุด ท่านออกจากการฝึกฝนแล้วอย่างนั้นหรือ โดยรอบวิหารแห่งนั้น มีตำหนักน้อยใหญ่อื่นๆล้อมรอบอยู่ ซึ่งมันกระจายตัวอยู่บนภูเขานิรันดร์มากมาย พร้อมกับผู้บ่มเพาะจำนวนมาก ที่ตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว พร้อมกับอาการตัวสั่นสะท้าน ผู้บ่มเพาะเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในหมู่พวกเขามีแม้กระทั่งตัวตนระดับจักรพรรดิเทพ แต่ในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดกลับคุกเข่าก้มคารวะไปทางวิหารแห่งนั้น ภายในวิหารตัวตนเก่าแก่ที่ยังมีชีวิตได้ลืมตาตื่นขึ้น ในขณะที่ประกายแสงจิตวิญญาณดังกล่าว ได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของอีกฝ่าย มันคือร่างวิญญาณที่เดินทางมาจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง ซึ่งเป็นจิตวิญญาณอีกส่วนของร่างนี้ มีใครบางคนแย่งชิงสมบัติสวรรค์ไปจากข้า ซึ่งทำให้การบ่มเพาะหลายปีของข้าต้องเสียเวลาเปล่า เจ้ามดแมลงต่ำต้อย ชายคนนั้นได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก และเมื่อน้ำเสียงนั้นถูกส่งออกมา ภายในเวลาเดียวกันนั้น ก็มีภาพจิตสัมผัสถูกสร้างขึ้น ซึ่งตรงหน้าของพวกเขา มีรูปชายหนุ่มคนหนึ่งที่ดูคล้ายกับหลินเทียนปรากฏขึ้น พวกเจ้าจงส่งตัวตนระดับราชาเทพที่โดดเด่น2-3คน ลงไปยังโลกเบื้องล่าง และนำเจ้ามดแมลงตัวนั้นขึ้นมา ข้าจะให้มันมีชีวิตที่ทรมานยิ่งกว่าความตาย เพราะกฎเกณฑ์ของดินแดนสวรรค์แห่งความว่างเปล่านั้น มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ยิ่งเป็นตัวตนที่ทรงพลังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะลงไปยังโลกเบื้องล่าง และด้วยวิธีการพิเศษของผู้บ่มเพาะในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งในปัจจุบันมีเพียงตัวตนระดับราชาเทพเท่านั้น ที่พวกเขาส่งไปยังโลกเบื้องล่างได้อย่างสมบูรณ์ ขอรับ มีเสียงตอบรับที่ด้านนอกวิหาร ในขณะที่ชายผู้แข็งแกร่งหลายคน ได้ยินเสียงที่กล่าวออกมาจากตัวตนได้อย่างชัดเจน พร้อมกับจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว แม้พวกเขาจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมตัวตนระดับนี้ จึงได้ให้ความสนใจกับผู้บ่มเพาะจากโลกเบื้องล่าง แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่มีใครกล้าที่จะตั้งคำถามกับอีกฝ่าย ในบรรดาผู้มีพรสวรรค์ในยุคนี้ภายในเขตแดนของพวกเรา มีทั้งหมด 7 คน ซึ่งมีความโดดเด่นที่สุด ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าทรงพลังที่สุดภายใต้เขตแดนเดียวกัน ดังนั้นส่งพวกเขาลงไปยังโลกเบื้องล่าง และนำตัวเจ้ามนุษย์นั้นขึ้นมา จักรพรรดิเทพผู้ทรงพลังคนหนึ่งได้กล่าวขึ้น ตัดฉาก เมื่อเวลาผ่านพ้นไป หลินเทียนและคนอื่นๆยังคงห่อหุ้มไปด้วยประกายแสงอันทรงพลังจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลก ในขณะที่พวกเขายังคงล่องลอยอยู่ในห้วงมิติที่พังทลาย เจ้าโลนี่มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะ แถมพลังทำลายของห้วงมิตินี้ก็ไม่รู้ว่าจะหายไปตอนไหน หวังว่าคลื่นแสงจางๆนี้จะยังคงไม่หายไปเร็วๆนี้หรอกนะ อย่างน้อยๆก็รอจนกว่า พวกเราจะปลอดภัยอย่างแท้จริง ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเทียนได้แต่เหลือบมองออกไปทางมัน โดยไม่กล่าวอะไรอีก ก่อนจะมองออกไปยังสภาพโดยรอบที่อยู่เบื้องนอก ด้วยสายตาที่มั่นคง เวลาผ่านไปกว่า3 วัน นับตั้งแต่อุโมงค์มิติพังทลายลง ซึ่งในตอนนี้อาการบาดเจ็บของเขาก็ได้หายกลับมาเป็นปกติแล้ว และในเวลาเดียวกันเจดีย์ราชันอมตะก็ถูกเรียกกลับลงไปในทะเลความรู้ของเขาแล้ว ซึ่งในตอนนี้พวกเขายังคงถูกปกคลุมไปด้วยประกายแสงจางๆจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลก และยังคงล่องลอยอยู่ในห้วงมิติอย่างไร้จุดหมาย ในขณะที่ประกายแสงที่ปลดปล่อยออกมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลกยังคงกระจ่างชัด ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆ ในเวลาเดียวกันเมล็ดพันธุ์แห่งโลกที่อยู่ในร่างกายของหลินเทียน มันก็ทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ว่าคลื่นแสงที่ปลดปล่อยออกมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้น มันจะยังไม่หายไปในตอนนี้ ในขณะที่ยังคงห่อหุ้มไปด้วยคลื่นประกายแสงจางๆ มันก็ทำให้เขาได้แต่จ้องมองออกไปยังคลื่นพลังอันบ้าคลั่งของห้วงมิติที่กำลังสาดซัดเข้ามา ซึ่งมันยังคงน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังทำลายล้างอันมหาศาลที่ยังคงกดทับเข้ามา ย่าเสี่ยวเทซูที่อยู่บนหัวของเขาได้แต่จ้องมองออกไปยังภายนอก และสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว ในขณะที่อีกฝ่ายได้แต่หดคอกลับมาเป็นครั้งคราว ทันใดนั้นเมื่อเวลาผ่านไปอย่างต่อเนื่อง เพียงพริบตาเวลาก็ผ่านไปแล้วกว่า3 วัน และในวันนี้เองพลังมิติที่ล้อมรอบพวกเขาทั้งสามเอาไว้ ก็ดูเหมือนจะอ่อนกำลังลงราวกับมันค่อยๆสลายหายไปทีละน้อย จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปอีกวัน พลังมิติอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้จางหายไปจนหมดสิ้น ในขณะที่พื้นที่โดยรอบดูมืดสลัวเล็กน้อย ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีภูเขา มีเพียงเศษหินที่แตกกระจายบางส่วนล่องลอยอยู่รอบๆ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น เมล็ดพันธุ์แห่งโลกที่อยู่ในร่างกายของหลินเทียน ก็ค่อยๆอ่อนแสงลง ก่อนที่ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมรอบร่างกายของพวกเขา จะค่อยๆจางหายไปเช่นเดียวกัน ที่นี่ที่ไหนกัน ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไปรอบๆ ซึ่งในเวลานี้แม้คลื่นแสงที่ปลดปล่อยออกมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลกจะจางหายไป และมันก็ไม่มีพลังทำลายล้างจากห้วงมิติน่าสะพรึงกลัว นั่นจึงทำให้พวกเขาปลอดภัยจากอันตรายในตอนนี้ ในขณะที่หลินเทียนผ่านจ้องมองออกไปรอบๆ พร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง ก่อนที่เขาจะหยุดไปชั่วครู่ พร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นช่องว่างมิติระหว่างโลก เขาได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง อะไรนะ เจ้าแน่ใจอย่างนั้นหรือ ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไป มันน่าจะใช่ หลินเทียนได้ขมวดคิ้วกล่าว ในช่องว่างของโลกใบใหญ่แต่ละใบนั้น มันมีโลกใบเล็กอีกหลายใบที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างสมบูรณ์ และภายใต้ดินแดนเหล่านี้ มันก็ถูกเรียกว่าช่องว่างมิติระหว่างโลก ในช่องว่างมิติระหว่างโลกนั้น มันเป็นเรื่องยากที่จะหาทางออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ได้โดยไม่มีพลัง เพราะต่อให้เป็นตัวตนผู้บ่มเพาะที่ทรงพลัง ก็ยังยากที่จะหาทางออกไปจากที่แห่งนี้ และเมื่อระยะเวลาผ่านไปจนไม่รู้จบ อายุขัยของคนผู้นั้นก็จะหมดสิ้น และท้ายที่สุด อีกฝ่ายก็จะตกตายภายใต้ความว่างเปล่าแห่งนี้ โดยที่ไม่มีน้ำหรืออาหารที่ช่วยเสริมพลังให้กับพวกเราในที่แห่งนี้ ซึ่งนั่นจะทำให้คนผู้นั้นต้องเผาผลาญแก่นพลังงานของตนจนเหือดแห้ง ก่อนวาระสุดท้ายของคนผู้นั้นจะมาถึง ซึ่งในเวลาเดียวกัน มันก็มีข่าวลือว่ากันว่า การไหลเวียนของเวลาในห้วงมิติแห่งนี้ มันแตกต่างจากในโลกปกติ เพราะหนึ่งวันที่ผ่านไปในช่องว่างมิติแห่งนี้ มันเท่ากับ1 ปีเต็มของโลกปกติ